โย่ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็กลับมาอยู่ใน Minecraft Cobblemon อีกแล้วนะฮะ ใน อี พี นี้เราจะมาทำไอเทมที่สามารถทำให้โปเกมอนที่เราจับมาเนี่ย ออกมาเดินเล่นกันได้นะ ก็จะเป็นในระบบใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองศูนย์ นะฮะ อันนี้ก็ผมก็อัปเดต skin ของตัวเองสักหน่อยนะ เออ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ก็ทำให้สีมันดูสดขึ้นนะสำหรับชุดของเราให้มันเหมือนกับโลโก้ช่องยังไงแล้ว เออ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็นี่ไปรวบรวมเหล่า berries มาแล้ว เป็นไงบ้างนะ อันนี้คือมันจะ drop จากพวกต้น berries ได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดู อืม ลองตีไปเรื่อยว่ามันจะได้หรือเปล่า มันจะเป็นเมล็ดแปลกๆออกมาปึ๊บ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  เดี๋ยวดูในกระเป๋า อืม นี่ไง นี่มันจะ drop มาแบบนี้ แล้วก็วางไว้ เดี๋ยวเราลองใช้ เดี๋ยวเราลองใช้เจ้า bone meal ในการ นี่เห็นไหม มันจะเป็นต้นใหม่มาเลยเห็นไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวลอง นี่เราก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยทีนี้ มันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากนะ สายพันธุ์ของ berries นะ เราเอาไปเก็บก่อน ถ้าเมล็ดแปลกๆ เดี๋ยวจะอาจจะแยกตู้นะ ต้นนี้ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเอาใหม่ โอเค เป็นลัม berries นะ เดี๋ยวเราจะเอา berries แปลกๆ ที่เป็นต้นแปลกๆ มาไว้ตู้นี้แล้วกัน โอเค ปึ๊บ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  โอเค ลอส berries ต้นไหนอะ เรายังไม่ได้ปลูกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้แล้วกันนะ bone meal อ๋อฮะมันคือต้นใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปลูกฝั่งนู้นดีกว่า ตึ๊บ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 ใส่ bone meal สำคัญมากนะ bone meal นี่เป็นไง เก็บมาแล้วก็ใส่ตู้ไว้ โอเค ไอเทมที่เราจะสร้างวันนี้ก็คืออันนี้นะฮะ Pasture Block ต้องใช้ พี ซี หนึ่งอันมี Hopper มีต้นข้าว แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ใช่ไหม เป็นพวกบล็อกไม้นะ เราก็เริ่มจากการไปนอนให้มันเช้าก่อนนะ เออ ให้มันสว่างกว่านี้ดีกว่า ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนนะ นอนไป
A few moments later.
พี ซี ใช้อะไรบ้าง ลืมไปหมดละ มีกระจก copper smooth stone มีเหล็ก โอเค เดี๋ยวเราดูซิว่ามีของในบ้านหรือเปล่า แน่นอนว่าเรามีเหล็กเยอะมาก เราไม่มี copper เลยนะ เออ เฮ้ย ไม่มีได้ยังไงเนี่ยฮะ บ้าจริงเชียว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามหาของก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดมาในช่วงที่ของครบแล้วนะ ตัดไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็กำลังทำการเผาของนะฮะ นี่ ของที่ต้องใช้ มีอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมไว้ก่อน แล้วก็ในระหว่างนี้เราจะไปจับโปเกมอนที่เป็นเจ้าควายมานะ เอ้ย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย เราจะจับโปเกมอนอะไรก็ได้นะ ที่แบบว่าสามารถทำให้ฟาร์มเราสวยงามได้นะ อย่างเช่นพวกโปเกมอนแมลงผีเสื้ออะไรเงี้ยนะ ตามที่แบบว่าเหมือนในทางของช่อง Cobblemon Official นะ ที่เป็นคนทำ mod นะ แล้วก็จับเป็นพวกผีเสื้อมานะ แล้วก็มาใส่ไว้ในฟาร์มมันก็จะออกมา เออ มันก็ดูสวยงามดีนะ ดูเป็นธรรมชาติ เออ ไม่จำเป็นต้องจับตามผมก็ได้นะ โอเค นี้มีสองตัว เราจับเลย ด้วย Quick Ball ที่ใช้ Quick Ball นี่คือขี้เกียจต่อสู้นะ โอเค ตัวนี้ต่อ แบบ easy โอเค ตัวนี้มองทำไม มองทำไม มองก็ไปอยู่ในบอลแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ย แล้วใครไปอยู่บนบ้านวะน่ะ มันขึ้นไปได้ยังไง เฮ้ย เจ้านกของเราจับมาปุ๊บ พัฒนาร่างได้เลย โอเค พัฒนาร่างเป็น สเวลโล อืม เฮ้ย มันก็เท่อยู่นะ ตัวเนี้ย น่าจะเท่พอๆกับพีเจียนนะ เป็นหนึ่งในนกที่ผมคิดว่ามันเท่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของก่อนนะ ว่าได้หรือยัง เดี๋ยวเราทำการเก็บเจ้าวัวก่อน อ่า นี่ มีสี่ตัวแล้ว ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวมาเอาของ Smooth Stone Copper แล้วก็ Glass Jacking Glass <laughs> เดี๋ยวเราเตรียมไม้ด้วยดีกว่า เอ้ย ในบ้านเราโต๊ะคราฟมันอยู่ไหนวะ ไม่ได้สร้างเหรอ อ่า สร้างสร้างไว้ ปึ๊บ เอาเป็นว่าเราวางแถวๆนี้ก็ได้นะ เข้ามาจะได้แบบคราฟได้เลย มีอันนี้ มีเหล็ก ปึ๊บ ใช่ป่าวะ เหมือนจะมั่ว วางถูกแล้ว ปึ๊บ ก็ โอเค พี ซี หนึ่ง คราวนี้ก็ไปเอาข้าว โอเค เอาตรงนี้เลย ได้ข้าวมาแล้ว แล้วก็กลับไปคราฟ ดูคู่มือสิ ข้าวสอง hopper ต้องใช้เชสตายละ ตัดไม้ไปทำกล่องก่อน ได้ไม้เรียบร้อย อือหือ ทำกล่องหนึ่ง ปึ๊บ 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 ได้ hopper มาแล้ว hopper วางตรง ตรงไหนวะ นี่บล็อกไม้ วางมาเลย Hopper ข้าว แล้วก็ พี ซี นี่ได้มาแล้วนะ Pasture เดี๋ยวเราเอาไปวางข้างนอก วางตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะใช้กันนะฮะ นี่มันสามารถ เห็นไหม มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เราก็เลือก ปึ๊บ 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 นี่เห็นไหม มันก็จะออกมาแบบนี้ อันนี้คือโปเกมอนของเรานะ นี่มันก็จะเดินเล่นแบบนี้เลย จริงๆ ใครจะทำคอกให้มันก็ได้นะ มันก็จะอยู่ในคอกสำหรับเจ้าวัว ถือว่าดีมากเลยนะ สำหรับคนที่แบบว่าชอบทำฟาร์ม ชอบทำแบบว่าที่เก็บโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ใน map มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นสัญลักษณ์แบบว่าสีน้ำเงินนะ ก็จะเป็นโปเกมอนของเรา ส่วนสีขาวๆนั่นก็เป็นโปเกมอนป่า เฮ้ย ใช้ได้นะ ผมก็คิดไว้ว่าจะอาจจะเป็นรั้วตรงนี้นะ เป็นคอกให้กับพวกมันนะ สี่ตัว เห็นไหม มันเดินเล่นกัน เออ <laughs> พวกควายทั้งหลาย นี่เห็นไหม มันก็จะไม่เดินตามเรา มันก็จะอยู่ตรงบริเวณที่เราเรียกออกมา ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์คนชอบเลี้ยงโปเกมอนเยอะๆนะ โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่สามารถเรียกโปเกมอนของเราที่จับไปแล้วนะออกมาได้แบบว่าน่าจะไม่จำกัดหรือเปล่า หรือจำกัด อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะ เห็นมันเดินเดินไปนู่นแล้ว <laughs> เออ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ วู้ฮู้ โยโย่